ตอนแรกกินผลไม้
ผลไม้ ตอนแรกอยากกินผลไม้ ตอนนี้มา
ตอนนี้กิน
ป้ามขนมปัง
พาม่าแฮม
พี่ตู่เปิดทีวียังพี่ตู่
โอ้เขากินตลอดเลยอะทุกครั้งเวลาไลฟ์ตลอด
ก็มันเป็นเวลาไง คนที่ดูอยู่เขาก็
โอ้ยพี่เมี่ยงพี่เมี่ยงมาไฮ
อันนี้ ไฮพี่เมี่ยงดูเรื่องตั๋วเครื่องบินด้วยนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ๆหนูคนกัมพูชาค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ Hola Hello dos Saludos desde Peru Hi When is the wedding date?
เค็ม มาก
I will tell you later. Come to Jakarta please. Oh. How are you? I'm fine. I'm fine. I'm fine.
ไอ้ไฟ
<laughs> I'm fine. Thank you and you? ครับ เป็นไงอ่ะ เปิดทีวีกันยัง รอดูนะ เราจะบอกว่าตอนแรกอ่ะ วันเนี้ยไม่มีไตเติ้ลคือเปิดเหมือนบีเลย เขาไม่อยากให้เสียเนื้อการละคร
อ้าว อ๋อ
เปิดปุ๊บเล่าเลยจ้ะ
เขามีเหตุผลเหรอ
เปิดปุ๊บเป็นเนื้อเรื่องเลยนะคะก็เปิดทิ้งไว้จะได้แบบไม่พลาดสักตอนนะครับผม
เพราะฉะนั้นก็คือระวังจะพลาด
ระวังพลาดใช่ พี่หมากใกล้ปิดกล้องหรือยังคะ เรื่องไหนคะ Please say hello Myanmar Hello Myanmar รอดูมากครับพร้อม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 มากเหมือนกัน ก็ จริงๆนะเรื่องนี้ก็เล่นอะไรไว้จำไม่ได้แล้ว เพราะว่า มันบ้าไอตัวกรอ่ะมันเป็นคนที่ทำอะไรหลุดโลกมากเลยนะครับ ก็ ผมจำไม่ได้เลยจริงๆ วันนี้มีซีนดราม่าไหมอ่ะรอดูผมก็รอดูอยู่เหมือนกัน รอเชียร์ไม่พลาดแน่นอนค่ะ กลับไปดูอกเกือบหักแอบรักคุณสามีหลายรอบมากชอบชอบขอบคุณครับ อกเกือบหักที่หลายปีแล้วนะใช่ไหม
ใช่
หลายปีแล้ว ก็ยังสนุกอยู่เนาะมันก็ เนื้อเรื่องมันก็แบบ นี่ไงดูพี่เทียนอยู่เลยค่ะ พี่เทียนอย่างโหดครับอย่างโหด
เทียนคือ
อกเกือบหักนี่แหละ
อ๋อ
ไม่อยากจะขัดคำสั่งของหัวใจ
โปรโมทนี้ก่อนไหมล่ะ
โอเคไปโปรโมทเรื่องนู้นทำไม แอบรักออนไลน์นี่ไง เพลงแอบรักออนไลน์ร้องไง
พี่ตู่ไง พี่ตู่ร้อง
เอ
<laughs> เพลงพี่ตู่
อหมายถึงว่าไม่ต้องให้เขาร้อง
อืม อืม
ก็ยังไงก็ถ้าคิดถึงกันนะครับก็ไปเปิดฟังเพลงที่ผมร้อง ประกอบละครด้วยก็ได้นะครับผมเพลงยื้อนะฮะ เข้าใจว่าเป็นเพลงเก่าครับแต่ว่าก็เป็นเวอร์ชั่นใหม่นะครับก็ลองเปิดใจฟังดูนะฮะ หนูกลับไป ชอบสารวัตรนนท์ ไม่ได้เล่นเป็นตำรวจ ค่ายพี่นก สักพักแล้วนะพี่นกเขาทำละครใหม่อยู่โอ้ย พี่นกเขาทำละครใหม่อยู่ฮะ เป็นคุณชาย นะ
อ๋อใช่
ใช่ ขอยื้อหนึ่งท่อน ร้องยังไงดีกว่าเนื้อ
เอา
ก็มันยังไม่พร้อม ที่จะเสียเธอไปอีกคน เพี้ยนไหมล่ะ
พร้อมมากเลย
บีร้องเพลงสิอะไรนะ
อะไรอะไรมายุ่งอะไรกับเขา
คนคนนี้มากกว่ารักมากกว่ารักเคยเจอ
เฮ้ย บียังร้องไม่ได้เลยเขาจะไปเอาอะไรร้องได้
แต่เพลงติดหูมากอะ ตื่นเช้ามาต้องแบบมีแบบวิ้งวิ้งอยู่ในหูอยู่อะ
เพลงติดหูจริง เดี๋ยวจะ cover ละ มีใครอยากจะให้โคฟไหม
ฮะ เขาอะไรเขาบียังไม่ได้สอนเขาเต้นเลยนะ
เต้นเป็นแล้วมั้ง
ให้เป็น
อะไรเนี่ย
อะไรลูก ใครมา เฮ้ย เฮ้ย ใครมา Mark when you visit Indonesia โหอินโดนีเซียไม่ได้ไปเลยนะ
อ๋อ บาหลีเนี่ย
ใช่ We would like to go to Bali but don't know when ดูคมแฝกรอ